อ่ามาดูวิธีวัดฟิวส์นะ นะ ไฟ Honda นะครับ ฮอนด้าแจ๊ส นะ นะ เปิดสวิตช์ติดนะฮะ นะฮะขาซ้ายก็มีไฟนะครับ อ่า ไฟมาด้านด้านนี้นะ อ่าด้านนี้ไม่มีไฟนะ อ่า ปิดสวิตช์นะครับ อันนี้จุดบุหรี่นะครับ โอเค ทีนี้ลองมาดูนะฮะเสียบฟิวส์ขาเดียว นะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นไฟฟิวส์จุดบุหรี่เดิมของรถนะครับ กรณีไม่มีไขควงวัดไฟปากกาวัดไฟนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ เราจะ ปกติจะต้องใส่ตรงนี้นะฮะ ใส่ตัวนี้นะฮะแต่เรายังไม่ต้องใส่นะ จะดูว่าถ้าเราเสียบผิดด้านเนี่ยสลับขาเนี่ย ไฟจะมาไหมฮะ อ่ะ อย่างนี้นะครับนี่นะฮะเสียบแล้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลองดูนะ เปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมฮะไฟไม่มานะครับ ถ้าเสียบสลับขานะครับ อ่าเดี๋ยวลองสลับดู อันนี้เป็นกรณีที่ไม่มีปากกาวัดไฟนะครับ เมื่อกี้เราวัดมาไฟมาข้างนี้นะฮะข้างนี้ นะครับอ่าเราต้องเอาขาข้างนี้ เนี่ยขาข้างที่ ไม่ติดกับสายไฟอะเสียบเข้ากับขาที่มีไฟนะครับ อ่ะเสียบแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เห็นไหมฮะไฟจะมานะครับ ถ้าเสียบสลับขา ไฟจะโหลดนะครับ ฟิวส์จะทำงานแค่ตัวเดียวนะฮะ ถ้าเราเสียบกรณีนี้ ใส่ฟิวส์ไปสองตัว ไฟก็จะแยกกันทำงานนะครับ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็คือ เสียบอย่างนี้ถูกนะครับ ฮอนด้าแจ๊สนะ อ่าทีนี้ ใส่ เดี๋ยวนะ ใส่ฟิวส์นะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ปั๊บใส่ฟิวส์นะครับ ใส่แล้วนะฮะนี่นะครับ อันนี้เป็นฟิวส์ฟิวส์แท็บตัวบนนี่คือฟิวส์แท็บนะฮะที่มากระสาย ตัวล่างเป็นฟิวส์เดิมของรถนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ ตัวที่สิบสี่นะฮะนับจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับลงมานะฮะอย่างนี้นะครับ ตัวที่สิบสี่ ฮอนด้าแจ๊ส นะครับก็จะเป็น ตำแหน่งจุดบุหรี่นะครับลองเปิดสวิตช์กุญแจนะฮะ นี่นะฮะ ไฟมาแล้ว เป็นอันถูกต้องนะครับแล้วก็ ไฟจุดบุหรี่ก็มาด้วยนะครับพร้อมกันนะฮะเพราะว่าเราใส่ฟิวส์สองตัวนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราใส่ฟิวส์ตัวบนตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นแค่พอร์ตนี้ นะฮะแต่ทีนี้เราไปแย่งตำแหน่งของ จุดบุหรี่เขานะฮะเราก็ต้องเอา จุดบุหรี่มาใส่ที่ตัวฟิวส์แท็บแทน คล้ายๆกับเรา ต่อปลั๊กสามตานะครับ นะฮะ อันนี้เป็นกาวนะฮะกาว ขันให้แน่นนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับใช้ได้ทั้ง พอร์ตจุดบุหรี่ให้กล้องนะครับแล้วก็ พอร์ตจุดบุหรี่นะครับในตัวรถนะครับ นี่นะฮะติดนะครับ ติดนะครับ อ่าขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นี่คือวิธีการวัดฟิวส์นะฮะ ฮอนด้าแจ๊ส นะครับสวัสดีครับ